อาหารเช้าค่ะ เอาไหมคะ
เอ๊ะเราจะหาห้องไหนกันดีคะวันนี้ คะคุณอิน ความจริงเราควรจะร่วมมือกันนะคะ หาพินัยกรรมให้พบสักทีหนึ่งถึงได้เลิกทรมานใจ พินัยกรรมเขียนว่าอย่างไรอ่ะ ป้าทนได้ค่ะ
ถ้าฉันเชื่อคุณ ฉันเชื่อลิงดีกว่า
อ้าว ป้าพูดจริงๆนะคะ มาคิดดูแล้วเนี่ยชีวิตของคนเรานี่ก็อยู่กันไม่กี่ปี ไม่คุณก็ป้า พรุ่งนี้อาจจะหมดลมไปเลยก็ได้
คงจะเป็นคุณก่อนนั่นแหละ เพราะว่าฉันคงจะต้องอยู่อีกนาน
คำพระท่านว่า คนฉลาดย่อมไม่ดำรงตนอยู่ในความประมาท ไม่แน่นะคะ คุณทานข้าวต้มจานเนี่ย คุณอาจจะเป็นลมล้มลงขาดใจตายไปเลยก็ได้
เอ๊ะผมว่าเราคุยเรื่องอื่นกันดีกว่ามั้งครับ
คุณสมบูรณ์ <laughs> ขวัญอ่อนจริงนะคะ คุณทำนี่ก็เห็นศพอยู่ตรงหน้าอย่างนั้นล่ะ <laughs> อ้าวคุณอิน พลอยอิ่มไปด้วยเลยโอ๊ยอย่ามาถือคำพูดป้าเลยค่ะมันไร้สาระสิ้นดีทานสิคะ ทานให้มากๆเลยค่ะ
คุณสจีครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้อง
มาขอเงินเดือนขึ้นหรือไง
เปล่าครับ คือ ผม
วิ่งรำคาญจริงเชียว อ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละ มีอะไรก็พูดไปสิ
คุณสจีอย่าทำอะไรหลานอินเลยนะครับ
ทำอะไร ฉันทำอะไร
ก็คุณจะจัดการหลานอินไม่ใช่เหรอครับ
นี่ อย่ามากล่าวหาฉันนะ ฉันไม่ชอบ
ถ้า คือผมคงคิดไปเองนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้น ผมขอโทษ ครับ
<laughs> กี่ปีกี่ชาติ คุณก็ยังเหมือนเดิมนะคุณสมบูรณ์ คุณกลัวอะไร อะไร ดูสิ ที่ตัวสั่นงันงกอย่างกับลูกนกน่ะ โธ่ น่าเวทนาจริงๆ คุณสมบูรณ์ คนเราเกิดมาหนหนึ่ง ก็ตายหนหนึ่ง มีอะไรที่เรากอบโกยความสุขได้ ก็รีบกอบโกยไปเถอะ ฮะ จะได้ไม่เสียชาติเกิด ยิ่งตัวคนเดียวอย่างคุณอย่างเงี้ย หรอ ไม่เห็นจะต้องห่วงอะไรเลย จริงมะ
คุณอินคะพี่เคยดูหนังเรื่องนึงนะ แต่ว่าตระกูลนางเอกเนี่ยรวยมากเลยนางเอกก็รวยรวยพ่อก็รวยรวยรวยจนกระทั่งพวกผู้ร้ายอิจฉาน่ะ พออิจฉาแล้วเนี่ยก็มาบังคับให้พ่อนางเอกเนี่ยนะคะเขียนพินัยกรรมยกให้ตัวเอง พ่อเอกก็ต้องเขียนว่าโดนบังคับ พ่อนางเอกก็ต้องเขียนว่าโดนบังคับแล้วเขาก็ต้องไปแอบเขียนนะคะไม่ให้ผู้ร้ายเห็นพอเขียนเขียนเขียนไปเสร็จผู้ร้ายมันเข้ามาพอดีเลยค่ะเขาก็เลยพ่อเอกพ่อนางเอกเอ๊ะทำไมมันเป็นพระเอกเลยพ่อนางเอกเนี่ยก็เอายาพิษนะคะใส่ในกระดาษที่เขียนพินัยกรรมเนี่ยค่ะแล้วก็ม้วนๆแล้วก็กินเข้าไป พินัยกรรมก็หายหากันไม่เจอยุ่งวุ่นวายไปหมด แต่แล้วในที่สุดก็ต้องผ่าศพเพื่อพิสูจน์อะไรก็ไม่รู้นะคะนางเอกก็เลยรู้ว่าในท้องของพ่อนะมีพินัยกรรมอยู่ ที่พี่พูดเรื่องนี้ พี่คิดว่าบางทีพินัยกรรมอ่ะอาจจะอยู่ในตัวคุณท่านก็ได้นะคะคุณอิน
แต่นั่นมันในหนังนะพี่กิ่งแก้ว
โธ่อินขา ไอในหนังอะมันก็สร้างมาจากชีวิตจริงนะคะ อุ้ยไม่มี คุณอิน เป็นไรคะ คุณอิน นั่งข้างในก่อนค่ะ ตายทำไมอยู่ๆก็ อาเจียนขึ้นมาคะนั่งข้างในก่อนค่ะนั่ง จะเป็นลมใช่ไหมคะ รู้สึกวิววิวไหมคะ ถ้างั้นพี่ไปละลายยาหอมดีกว่าคุณอินรอตรงนี้
อ๋อไม่ต้องนะไม่ต้องหรอกดีขึ้นแล้ว
ทำไมล่ะคะ โธ่ไม่เป็นไรไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยต้องกินยาเอายามากินเพราะว่าถ้าเป็นอะไรไปมากๆมันแย่เลยนะเดี๋ยวพี่พลอยแย่ไปด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ดูคุณอินสิดื้อถ้างั้นพี่โทรไปหาคุณทยาให้คุณทยามาจัดการดีกว่า
ไม่เอาแล้วพี่กิ่งแก้วไม่ต้องอินบอกไม่ต้องก็ไม่ต้องสินะ ไม่เป็นอะไรแล้ว
คุณอิน ทำไมถึงปิด พี่รู้แล้ว ข่าวดีใช่ไหมคะ
ข่าวดีข่าวดีอะไร
ไม่ต้องมาปิดพี่หรอกคุณอินกำลังจะมีน้องใช่ไหมคะ
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ต้องอายพี่หรอกค่ะพี่รู้คนที่แต่งงานแล้วอ่ะมีเรื่องมีน้องมีลูกมันเรื่องธรรมดาตายแล้วพี่ดีใจยังเลยผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยโอ๊ยต้องไปบอกป้า
อะไร
ป้ามานี่
วะเอ็งดีใจอะไรวะ
คุณอินนะสิ
คุณอินหาที่ไหนการได้แล้วเหรอ
คุณอิน โอ้ยเรื่องนั้นยังไม่ต้องไปพูดถึงดีกว่าเรื่องนั้นอีกคุณอินกำลังจะมีน้อง
คุณอินกำลังจะมี
จริงๆป้า ใช่เนี่ยเมื่อกี้อาเจียนใหญ่เลยนี่ดูสิหน้าซีดเลย
โอ้ ย เหรอโอ้ยคุณหนูของนมดีใจเหลือเกินค่ะกำลังจะมีน้อง
แต่ไม่ยอมกินยานะ
เหรอ
อาเจียนด้วย
โอ้คุณหนู
เดี๋ยวต้องเอาไปบอกให้รู้กันทั่ว
นมดีใจจังเลยค่ะ โอ้โหกำลังจะมีน้องแล้ว
อะไรนะคะ นางอินมันท้องกับคุณทยาเหรอคะ ไม่จริง มันไม่เชื่อ คุณแม่โกหก
นางกิ่งแก้วมันแหกปากลั่นบ้านอย่างนั้นน่ะใครๆก็ได้ยิน
เป็นไปได้ยังไงคะ นี่มันอะไรกัน แสดงว่า คุณทยากับนางอิน ไม่จริงอะ ในเมื่อวันอยู่กับคุณทยาตลอดอะจะเป็นไปได้ยังไงคะ
ลูกวัน แต่ที่บ้านโน้นน่ะนะ เราไม่ได้อยู่กับมันนะ
นี่มันอะไรกันคะ ทุกอย่างกำลังจะเข้าล็อกอยู่แล้วอะ วันไม่ยอมนะคะคุณแม่วันไม่ยอมนะคะ
นี่แต่นางอินกับคุณทยาเป็นผัวเมียกันนะลูกอย่าลืมสิ ลูกวันอย่าเพิ่งโวยวายป่ะ รอดูท่าทีมันก่อน อย่าเพิ่งหูเบานะลูก นางกิ่งแก้วมันอาจจะแกล้งให้เราเจ็บใจเล่นก็ได้
เรื่องราว